นครศรีธรรมราชมาเจอกันได้นะครับ ขอกำลังใจหน่อยค่ะหนูติดโควิดสู้ๆนะครับหายไวๆนะครับผม ยูโรสวัสดีค่ะสุดหล่อสวัสดีครับคุณบีส รจนา แพ้ทางผู้ชายเสื้อขาว Hi คุณกษะ Hello from Indonesia Hello รักยูโรขอบคุณครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อาภากาบา คืออะไรครับอาภากาบา What is mean อาภากาดา ขอชื่อ ไอ จี พี่ยูโรหน่อยค่ะ ยูโรยศวัตรครับ คนดูขอพี่เยอะมากๆค่ะวันนี้ร้องกี่เพลงวันนี้ร้อง สองเพลงครับ ยูโรเห็นเราไหม คุณบินมุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ตรวจแล้วครับต้องตรวจแล้ว
ยังมา ตรวจตรวจได้ครับ
ให้ยูโรเช็ค
สวัสดีครับ
อ้าว
จำหน้าน้องไม่ได้แล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ ก็นึกว่าใครนึกว่าไม่อยู่ อยู่ เหรอ ฮะ สบายดีนะ
ขึ้นไปขึ้นรถไปทุ่งสงแป๊บสวัสดีพระเอกในดวงใจสวัสดีครับ
ไปใช่ไหมล่ะ แต่ว่า
มาสมุทรปราการวันไหนคะวันที่สิบแปดครับ สิบแปดเดือนนี้นะ
ยูโรนี่ไงเพื่อนพี่ที่บอก
สวัสดีครับ
เป็นอะไรบ้าง
เจนตุ๊กตา
อ่า
จะเซ็นตรงนู้นหรือ
ตอนนี้ก็ได้ครับ
อันนี้หนูเอาไป
อันนี้คือเซ็นนะครับ
ครับ อ่าทั้งหมดกี่ชิ้นเลย
ทั้งหมดยี่สิบครับ
เดี๋ยวสวอปก่อนนะเผื่อของขีดมาจะได้ไม่ต้องเซ็น
เซ็นไว้ก่อนก็ได้
เอาล่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
วันนี้รางวัลจะพิเศษนิดนึง
สวัสดีครับทุกคน สองพันสามร้อย กว่าคนนะครับที่เข้ามารับชมกัน มา เอาตรงไหนครับ
ตรงไหนก็ได้ค่ะหน้าอก
ตรงหน้าอกครับ
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตนะครับ อุ้ยมันไม่เห็นแล้วดิ
เห็นไหม
มันต้องใหญ่ๆเลยอะ
ได้นะ
มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ เห็นนะ ผมต้อง มันต้องใหญ่ข้ามฝั่งเลยเนาะ
ได้ค่ะยังไงก็ได้ค่ะ
เหมือนใส่ยันสักอย่าง
อ่า อันนี้ดีขึ้นไหมครับทุกคน ก็เหมือนยันอยู่เนาะ
ก็จะเหมือนยันอยู่เลยอ่ะ เขียนชื่อได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
เขียนชื่อได้ไหม
เขียนชื่อเหรอครับ
อืม
ไม่เอา มันก็
มาถึงวัน
เป็นยัน
เอาใส่ถุง เป็นไง
อ่ะรอด
อุ้ยสองเหรอ
สองก็ผีเลย
อุ้ยโป๊ะเลยนะ ทุกคน
พูดมากพูดมากพูดมาก
ห้ามพูดมากเหรอ ขอโทษครับ
อืม
ปากไม่เป็นมงคลเลยนะครับ
อย่าพูดอย่างนั้นนะคะ
<laughs> พูดได้ครับ เพราะว่ารับตังค์มาแล้วนะครับ
เออน้องคะ
แรง
พี่ใจไม่ดีนะคะ
<laughs> ตอนนี้อยู่ทุ่งสงไหมคะ ตอนนี้อยู่ทุ่งสงครับทุกคน ใครอยู่แถวนี้มาหากันได้เด้อ น้องหมีนะครับ วันนี้คือเซ็นไว้แจกนะครับ
ไม่ใช่ตอนเช้า
ที่รัก
ใช่ออกตั้งแต่เจ็ดโมง
โอ้ยคุณตื่นเช้ามากเลยอ่ะ
คือเมื่อคืนนอนไวไงฮะเพราะเหนื่อย
อ๋อ
เมื่อคืนนอนไวก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้ตุ๊กตาจังเลยค่ะ
มามาที่งาน
มาที่งานครับ
มาที่งาน ไม่สบายแล้วทีนี้เนาะไม่ต้องทำงาน ดีแล้วดี
อ่านว่า อี อาร์ ไหม เป็น อี อาร์ ไหมครับ เป็นไหม เป็นตัว E กับตัว R เนาะ
เป็นเป็นอยู่เป็นอยู่ค่ะตัวใหญ่เห็นอยู่
โอเค อันนี้คือ
พิเศษ
พิเศษเหรอ
ใช่
เป็นพิเศษเหมือนกันพิเศษกว่า
โอ้ยเขาเตรียมมาตั้งหลายวันขนาดนี้นะคะ
มีกี่ตัวคะอยู่ใกล้ อยู่ไกลนะ
มาเลย
อันนี้สีชมพูด้วย ใส่เสื้อสีชมพูด้วย แล้วเซ็นตรงไหนอ่ะ
เสื้อเลยค่ะ
มันสีคล้ายๆกันนะนะ
เสื้อเลย
เอาเป็นชื่อดีกว่าเนาะ เนาะ อันนี้นะ
อืมอืม
เขียนว่าอะไรดีพี่ อ่า E U R O ตัวใหญ่ๆแล้วกัน
นี่จะไปโคราชที่หกสัญจรเปิดร้านไง อ๋อ เปิดร้านคาเฟ่ปลาร้า
นี่นะครับ อันนี้คือ
โคราชโคราช
ตัว
อืมอันนี้สวย
วี ไอ พี นะครับ
เปิด
ก็จะได้แบบนี้ เป็นไงชินโชตสวยไหม
แล้วเรา น้องไปร้องเพลงน่ารัก
น่ารักเนาะ
น้องก็ร้องนะถ้าน้องไปร้องเพลง
ยูโรน่ารักจัง ขอบคุณครับ ลายมือพี่ยูสวยค่ะ
โอ้คลิปสคริปต์น้องก็ถ่ายไลฟ์สดมันมี
ใช่
โอเคโอ้โห
ที่
เพียบเลยครับทุกคน เซ็นจนมืออีกไหมฮะ ปึ๊บ มากันเยอะๆนะ
เมื่อวาน มีแฟนคลับจากที่นู่นอ่ะเขาจะตามมาหลายคนเลยอ่ะ
จากสุราษฎร์เหรอคะ
ใช่
อ้าวแล้วมาไหม
วันนี้จะไปหาพี่ยูแต่
เฮ้ยอะไรนะ
มาไหมล่ะเขาจะมาไหม
กักตัวเสียดายจังเอ้า
มาเขาบอกเขาจะมาเขาบอกแต่เจอที่
ไม่เป็นไร ครับ โอกาสหน้าได้นะครับ
โห
ต้องพูดใต้แล้วป่ะพี่ยู
เราเห็นอยู่คนเยอะคนเยอะอยู่
เยอะเลยครับประมาณนี้
อืมเราอยากไปบ้างเหมือน ให้เข้ามาแบบนั้นได้ไหม
อยากได้สักตัวต้องมาแล้วจ้ะ บ่ายสามเจอกันนะทุกคน พี่งงผมพูดคนเดียวครับ
ไม่รู้ว่าไลฟ์สดรู้ค่ะรู้รู้
โอเค พี่อยู่น่ารักมาก ไอดอลขอบคุณครับ เดี๋ยวบอกพ่อให้ไป อ่า ให้พ่อมารับหมีนะครับ
บอกพ่อคืออะไรก่อน
บอกพ่อมารับหมีได้เลย เอฟ ซี จากลาว สวัสดีครับ มาสุพรรณบ้างนะ ลายเซ็นเหมือนยันเลยนะ อุ้ย
อุ้ย
ที่นครหรือเปล่า
จะว่าไปก็ประมาณนั้นแหละครับ
นี้พี่กล้วยโลตัสนครเนาะ
โลตัสนคร
เหมือนยันเหรอ
อยู่อำเภอเมือง
บอกเขาด้วยว่าคลินิกอยู่ที่โลตัสนครนะไปทำไปใช้บริการได้เคยได้ลูกตุ๊กตาที่นู่น
คลินิกอยู่โลตัสนครศรีธรรมราชนะครับ คลินิกชื่อว่าออสการ์
ออสการ์
ออสออส
ออส
ออสการ์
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 อ่ะ
พอดีสำเนียงผม ออกไปทางอีสานนิดนึงครับ ขอโทษด้วยครับ ออสการ์คลินิกนะครับ ที่โลตัสนครนะครับ
ดูว่าเป็นคนตลกนะเนี่ย
นิดหน่อยครับ
บนบนเวทีเอาจัดจัดเลยนะจัดไปเลยนะบนเวทีอ่ะ
โอ้ ครับผม
เอ็ม ซี เติมเงินที่ก่อนไหมฮะหรือว่า เอ็ม ซี เจอข้างล่างเลย
นี่เดี๋ยวให้น้องดู
อ๋อแล้ว เอ็มซีอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก้อยเสิร์ฟ เอ็มซีอยู่ล่างค่ะ
อยากได้พี่ยูมาอำนาจเจริญจัง
เอ็มซีโฟนอยู่
เดี๋ยวรอผู้จัดการหางานให้ก่อนนะครับ
ต้องให้เขาหางานที่อำนาจเจริญมาให้เรา
อุ้ย
<laughs>
เออ
มาโรบินสันสมุทรปราการกี่โมงคะ
สวัสดีครับ
ช่วงประมาณบ่ายๆนะครับ วันที่สิบแปด
ครับ เอ่อชั้นสองตรงที่ข้างหลังที่ดูอ่ะฝั่ง
อยากไปจังเสียดายอยู่ตรังไว้มีโอกาสมาตรังบ้างสิคะได้ครับไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ
ฝั่งแผนกโฟโต้อะครับผมครับ
อยากให้มานราธิวาส ไปได้หมดเลยครับ
อันอันนี้แผนกอะไรอ่ะแผนกห้างใช่ไหมฮะ
ออฟฟิศค่ะ
ออฟฟิศครับผมครับฝั่งออฟฟิศนะครับผม
เมื่อไหร่จะมาชลบุรีจ๊ะ
เห็นเห็นรูป
ถ้าพี่อ่านเม้นต์หนูจะตั้งใจสอบค่ะ
เห็นรูปก็ส่งให้ดูไหม มีมีรูปหนึ่งที่อ๋อ
วิถีเน็ตไอดอลนะครับทุกคน
ใช่ครับมันจะเป็นฝั่งที่เขาขายพวกเครื่องอุปกรณ์เครื่องนอนนะครับผมครับครับสวัสดีครับผม
น่ารักใช่จ้าวันนี้เสร็จงานจะกลับกทมเลยไหมคะ กลับค่ำๆครับ
ยัง
ใครใครมาบ้างครับวันนี้ลองกดสองแปดหน่อยครับ
ต้องจัดเลย
วันนี้ใครมาบ้างสองพันกว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้
อ่า
วันนี้มีใครได้มาเจอผมไหม
หมดแล้วเดี๋ยวเอาให้
นี่ครับ สวัสดีฉันเป็นแฟนจากพม่าไม่พิมพ์แหละไม่อ่านเม้นต์เลยเอ้า
อ่านไม่ทัน
อืมฮึ
อ่านไม่ทัน
มือพี่ดูแยแดงแล้ว
แดง
แดงแดงแล้ว
แดงแดง
ขอบคุณครับที่ช่วยกันทำมาหากินนะครับ
เอาใส่ถุงเลยลูก
อืม
เอาถุงยางมาใส่
ฝากด้วย อันนี้ฝากให้เขียน
นี่อันนี้เขาซื้อเขาซื้อด้วยตัวเองเลยนะคนเนี้ย
ชื่อแล้วก็เขียนหัวใจให้ด้วยนะ
อ๋อให้ตัวเองเลยเหรอครับ
อ๋อ เขาซื้อเอง
จะเห็นตัวเองไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับบริษัทไม่เกี่ยวกับบริษัท
ไม่เกี่ยวกับบริษัทด้วยจริงๆยังไงล่ะ
เห็นไหมครับ มากไหมครับ
เยอะมากอะ
นี่ครับขออนุญาตครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปขอใส่หน้าก่อน
ขอบคุณครับ
ข้างล่าง
ครบแล้วครับทุกคน
ได้ได้
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เราลงไปแล้ว ได้เลยตรงนี้พี่
รอลงไปเดี๋ยวพี่
หา
สิบแปดนี้จะไปหาค่ะ
ชื่อ
พี่ตั้มเดี๋ยวจะให้ลองไปอีกกะทิก่อน
อุ๊ย
ได้ได้ยูโรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีสกิปก่อน
ต้องต้องต้องปิดไลฟ์ใช่ไหม
ได้
คุณพี่ตั้มขอทิชชู่หน่อยครับมือแดงโดนหมึก
ได้ได้ได้
ช่วยหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขอห้างให้แป๊บนึง เดี๋ยวถุงขอห้างให้
ต้องหนึ่งสอง
พี่ขามีทิชชู่ไหมของพี่น้อง
หนูพี่ยูโรหนูคิดถึงละครสามีชั่วคืนมากเลยค่ะหนูย้อนดูทุกวันเลยสุดยอดมากเลยเก่ง ใครเพิ่งเข้ามานะครับคือเมื่อกี้ผมโดนมีดบาดนะครับ
หยุดหยุด พูดอะไรเป็นไม่ยังสักคำเลย
ก็เอา ถ้าพูดจริงจังคนจะดูไหมล่ะคุณตั้ม เนี่ยพูดไปเรื่อยคนก็จะ
พูดไปเรื่อย
เข้ามาสนใจครับ
น้องไม่คนตลกนะ
เห็นไหมโดนอะไรสีแดง
เป็นไร้สาระไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเราเห็นเขาเต้นเราเลยเอาเกมเต้นมาให้คุณมาเล่นเกมนะ
ว้าว
เห็นเขาชอบเต้นแบบ
โดนแล้วโอเคครับทุกคนไว้เจอสำหรับใครมาวันนี้มาเจอกันนะครับที่โลตัส
ไม่ใช่
สหไทยทุ่งสง
อ้าว
ตัวไทยที่ส่ง
มาไทยทุ่งสง
สหไทย
โลตัสก็คือสาขาก็คือสาขา
อ๋อคลินิกอยู่โลตัสแต่วันนี้เราอยู่ที่สหไทยทุ่งสงนะครับ
สหไทยทุ่งสง ไทยทุ่ง
เออ
เมื่อกี้เป็นมุกนะครับทุกคน ไว้เจอกันนะครับสหไทยทุ่งสงครับตอนบ่ายสามโมงครับสวัสดีครับ